สวัสดีครับ พบกับผมนะครับลิฟสุพจน์ จันทร์เจริญครับกับรายการ Super Bike Drive My Life นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับขับเคลื่อนแรงบันดาลใจไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของคุณผู้ชมครับ ต้องยอมรับนะครับว่าการได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สักคันหนึ่งเนี่ยต้องเป็นความฝันของใครหลายๆคนแน่ๆแต่อาจจะมีหลายๆอย่างนะครับที่ยังไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรีระร่างกายนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่มีสรีระที่ดูอ้วนนะครับกังวลว่าเอ๊ะเราจะขับขี่ได้หรือเปล่าจะเหมาะสมไหมอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับสำหรับนักขับขี่มือใหม่แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากครับ สำหรับมือใหม่นะครับหุ่นไซส์ยักษ์สำหรับคนที่อยากจะขับขี่นะครับบางคนเกรงว่าขนาดหุ่นจะเป็นอุปสรรคหรือไม่ทำให้ดูอึดอัดขาดความคล่องตัวครับส่งผลต่อการขับขี่หรือไม่โดยรวมแล้วนะครับจะเสียเปรียบกว่าคนที่มีน้ำหนักน้อยกว่าตอนนั่งพุงก็อาจจะติดถังบ้างขึ้นลงและอาจจะดูลำบากนะครับแต่ถ้าหากเราเรียนรู้หลักที่ถูกต้องแล้วจากข้อด้อยจะกลายเป็นข้อได้เปรียบนะครับเพราะด้วยน้ำหนักที่มากเหมือนมีคนซ้อนท้ายอยู่ตลอดเวลานั้นจะทำให้การเข้าโค้งรถจะนิ่งเนื่องจากระบบจะซับแรงกระแทกจะไม่ดิ้นในโค้งครับ ขนาดไซส์ร่างกายของเราไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนครับแต่ว่าพอเราพร้อมที่จะขับขี่แล้วเนี่ยเราจะเลือกครับว่ามอเตอร์ไซค์แบบไหนที่เหมาะกับเราและในช่วงซูเปอร์ไบค์นี้นะครับเรามีรถมอเตอร์ไซค์มาอัปเดตกันครับ และวันนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์ดูคาติทองหล่อนะครับกับคุณเจฟครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเจฟครับแหมวันนี้ขอมาถึง
ครับ
ตัวตัวพระเอกของที่นี่เลยหรือเปล่าครับวันนี้
ก็ถ้าจะพูดถึง Ducati เนี่ยหลายๆคนจะนึกถึง
ครับ
superbike ซึ่งเป็นเหมือนพระเอกของเราอยู่แล้วนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม
ก็
คันนี้เขาเรียกว่ารุ่นไหนยังไงครับ
ตามที่เห็นเลย อันนี้คือตัวรถที่มีรหัสที่ชื่อว่า
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale
อืม
นะครับ ก็เป็นจัดเป็นตัวตัวสปอร์ตล่าสุดของเราด้วยเครื่องยนต์
ครับ ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ซีซี
ครับผม
นะครับ
ถือว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยหรือเปล่า
ก็จริงๆจะเรียกแบบนั้นเลยเนี่ยก็ไม่เชิงครับ
อืมอืม
เพราะว่าในแต่ละรุ่นแต่ละ section ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีในไอ้
ครับ
top range ของตัวเองแต่ถ้าพูดถึงว่าในเรื่องของ
อ่า
performance ส่วนมากคนก็จะนึกถึงรถสปอร์ตเนี่ยไว้เป็นระดับต้นๆอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
ตัวนี้ตามที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale นะครับ
อ๋อ
เรียกว่า หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale เอ บี เอส
ครับ
นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมคือเราก็จะมีเลเวลขึ้นไปในแต่ละรุ่นก็เหมือน หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale เอ บี เอส Panigale S เอบี
ครับ
เอส Panigale S Tricolor ไปจนกระทั่งถึงท็อปที่สุดเท่าที่มีณตอนนี้ก็คือ Panigale R
อือฮึ ครับ อ่ะพูดถึงจุดเด่นของตัว Panigale ดีกว่า จุดเด่นเขาคืออะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าหลายๆคนที่เป็นแฟนของ Ducati มาก่อนหน้านี้ จะพบเลยว่าสำหรับ Panigale เนี่ยจากการเปิดโฉมมาเรียกว่าทุบกระดานกันเลยคือ all new
อือฮึ All new เลย
นะครับ ถ้าเทียบกับ Superbike ตัวก่อนหน้านี้คือ Superbike หนึ่งหนึ่งเก้าแปด
ครับ
เนี่ยคือการออกแบบใหม่ทั้งหมด
ครับ
สิ่งที่ยังคงเหลือแล้วก็เป็นคุณลักษณะของ Ducati ก็คือแค่ L-Twin กับระบบ Valve Desmodromic Valve แค่นั้นเอง
อือฮึอือฮึ
นะครับ นอกนั้นเนี่ยใช้การออกแบบใหม่ทั้งหมด
ครับ
ไม่ได้ใช้เฟรมในแบบ Trellis Frame แล้วซึ่งตอนนี้เราใช้เป็น
ครับ
Monocoque Frame นะครับเครื่องยนต์
อือฮึ
ตัวใหม่เรียกว่าชื่อเครื่องยนต์ว่า Super Quadro
อือ
นะครับ รวมถึงการออกแบบรูปร่างรูปทรงต่างๆ ที่ไม่ได้อิงกับของเดิม
ครับผม
ในเรื่องของการบังคับ การควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยก็
ครับ
ปรับให้ง่ายขึ้นเนื่องด้วยตัว
อือฮึอือฮึ
handling เองเนี่ยช่วงแฮนด์ก็กว้างขึ้น
ครับ
ยกสูงขึ้นนะครับการควบคุมตัวรถเองออกแบบให้
อือฮึอือฮึ
compact ขึ้น
ครับ
และน้ำหนักเบาขึ้น ถ้าเทียบกับตัวเดิมเนี่ยลด
น้ำหนักเท่าไหร่นะที่บอก
ลดลงมาจากเดิมถึง สิบ กิโล
โอ้โห
เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale เนี่ยถ้าเริ่มจากตัวเริ่มต้นธรรมดาเลยนะครับ น้ำหนักเปล่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่
อือฮึอือฮึอือฮึ
ซึ่งเทียบกับแรงม้าแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ใช่
ถือว่าอัตราส่วน ratio rate น่าตกใจมาก
ครับแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นเป็นรถที่ที่เหมาะสมกับในสนามหรือเปล่าหรือว่าสามารถใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้สบาย
ถ้า จะว่ากันตามตรง จริงๆแล้วมันสมควรที่จะวิ่งในสนามอยู่แล้วนะพูดถึงว่าเพราะเป็น
อือฮึ
production line ของรถที่คุณเรียกเคยดูพวก World Superbike อะไรอย่างนี้ไหมอ่าปีนี้
ครับผมดูครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า อาร์ กำลังวาดลวดลายอยู่ในนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยมากมันเกิดมาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะครับแต่ถามว่ากับการใช้งานทั่วไปในบ้านเราใช้ได้ไหม
ครับผม อือฮึอือฮึ ครับ
ใช้งานในเมืองโฉบฉายเอาความสปอร์ต
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยได้เต็มที่ เพราะว่าตัวรถเองก็มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกมาพร้อมอยู่แล้ว
ครับผม
ระบบเบรก เอ บี เอสมีเรื่องของ
ครับ
traction control มีเรื่องของ
ครับ
engine brake control มีเรื่องของเอ่ออะไรต่างๆที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เพื่อควบคุม
อือฮึ
ประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยสูงสุดอยู่แล้ว
ครับ งั้นก็หมายถึงว่าระบบพวกนี้ถ้าเกิดเราไปใช้ในสนามเราก็สามารถปิดมันได้
ปรับแต่งได้ปิดได้ระบบทุกอย่างสามารถปรับเซตได้ตามตามความต้องการของเรา
ครับ อ๋อ
นะฮะ โดยเฉพาะในรุ่นเวอร์ชัน S ขึ้นไป
ครับ
คุณลักษณะของมันก็จะให้มาพร้อมกับ ชุดสุดยอดของระบบช่วงล่างไฟฟ้า
อือฮึอือ
ว่ากันที่ Öhlins เป็น Electronic Suspension ตัวนั้นสามารถปรับได้ละเอียดมากแล้วก็
ครับ
สามารถที่จะ adjust ได้โดยโดยโดยความเขาเรียกอะไรการปรับแต่งในลักษณะของเรา
ครับว่าเราชอบขับขี่แบบไหนเราสามารถปรับแต่งได้เองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ขออนุญาตเข้าดูหน่อยนะครับ
ได้ครับมาแล้วทั้งที
ใช่ครับ โอ้โห ดูโช้คดันนี่สวยงามมาก ตัวนี้เป็นโช้คปรับ
ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นเป็นเป็น manual แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน
แมนนวลใช่ไหมฮะ
S ขึ้นไปเนี่ยจะสามารถปรับไฟฟ้าได้โดยการใช้ปุ่มสัมผัสเท่านั้น
ครับ อ๋อ
นะครับ
ขออนุญาตครับ อืม
อย่างนี้ต้องเอาไว้ตั้งที่บ้านสักคันแล้วครับ <laughs>
ผมเนี่ยนะฮะอยากจะมีมอเตอร์ไซค์ที่บ้านสักสิบคันสิบสไตล์
อืม
แต่ติดอยู่อย่างเดียวนะครับ ตังค์ไม่มี
<laughs>
<laughs> ถามนี่แอบถามนิดนึงครับ
ครับ
คันนี้เนี่ย ถ้าเกิดผมอยากจะได้เอาไปตั้งที่บ้านเนี่ย ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
เริ่มต้นหน้าตาแบบนี้เลยพร้อมเป็นของคุณลิฟแล้วในราคา
ครับ ครับ
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน ครับ
อืมหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันสำหรับตัวเริ่มต้น
เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ คือรุ่น หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale เอ
ครับ
บี เอส
ครับผม
นะครับ
แล้วถ้าเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมาล่ะครับ
ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ขอพูดแบบแบบง่ายๆแล้วกันประมาณหนึ่ง
ครับ
เอ่อ หนึ่งจุดแปดล้านนะครับ
ครับ
ขึ้นไปถึง อ่า สองล้านเริ่มต้น
ครับ
แล้วก็ข้ามไปถึงรหัส R เลยคือ สองล้านสองแสน
สองล้านสองแสนสำหรับรหัส R
ใช่
ที่มีทุกอย่างครบ
จริงๆแล้วคือถือว่าใกล้เคียงกับตัวรถที่ใช้ใน World Superbike อย่างที่เห็นในภาพอ่า
อืม
แต่อันนั้นคือเป็นเป็น หนึ่งหนึ่งเก้าแปด
ครับผม
รุ่นเก่านะครับ
อืมแหมดูแล้วมันก็คงจะเหมาะสมกับคนที่ชอบ
ความเร็ว
ความเร็วนะครับ ซึ่งในใน Ducati เออ Ducati เองเนี่ย ปกติเวลาที่เราเราคนที่จะมาซื้อเนี่ยเขาจะมีคอร์สที่จะสอนไหมฮะเช่นแบบว่าเออวันนี้มีการสอนให้กับ
ครับ อื
สมาชิกใหม่
ม
ที่สนใจอยากจะได้รถ Ducati สักคัน
โดยทั่วไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นประชาสัมพันธ์เลยแล้วกัน
ครับ
ก็คือตัวตัว Ducati Thailand เองเนี่ยมีมีการจัดอบรมอยู่เรื่อยๆ เป็นประจำอยู่แล้วเราเรียกว่า
อือฮึ
ดี อาร์ อี ก็คือ Ducati Riding Experience
ครับ อือฮึ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจการตรงนี้ได้ แต่ว่าไม่อาจเขาเรียกอาจจะเป็นตามตารางที่กำหนดขึ้นในแต่ละรอบนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่สามารถเอ่ออยากจะได้เรื่องของทักษะการขับขี่เพิ่มเติม
อืมครับผม อ่าฮะ
สามารถลงเรียนใน ดี อาร์ อี นี้เพื่อเพิ่มทักษะที่มีอยู่ หรือว่าจากเบื้องต้นเลยก็อาจจะสามารถทำให้พัฒนาขึ้นมาใช้รถได้
ครับ อือฮึ
ปลอดภัยขึ้นเต็มประสิทธิภาพขึ้นนะครับ
ครับ ครับ เอาละครับใครที่สนใจนะครับรถรุ่นนี้ยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันและอย่างที่บอกครับมือใหม่อยากจะได้รถสักคันก็ลองมาปรึกษาดูเพราะที่นี่เขาก็มีเขาเรียกว่าคอร์สนะครับที่จะสอนมือใหม่หัดขับด้วยเพื่อความมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยในการขับขี่วันนี้ขอบคุณคุณเซฟมากครับ
ก็ใช่ ได้ครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บ
สวัสดีครับ